ติดตาม giawgoi สะใภ้อิตาลีได้ตามช่องทางนี้นะคะ
สวัสดีค่ะพบกับของเราอีกแล้วนะคะ
Di fatica.
giawgoi
Eh,
วันนี้ก็ตื่นมาด้วยเช้าที่ฝนตกเนี่ยอากาศมันก็เลยแบบอึมครึมนะคะแสงก็จะน้อยๆหน่อยนะขอโทษนะถ้าอัดคลิปนี้นะ เหมือนกับ ในคลิปที่แล้วนะที่ก้อยบอกไว้ว่าจะ พูดในเรื่องของ อาหารเช้าของคนอิตาเลียนเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเนี่ยก็เนี่ยค่ะ เป็นชาร้อน ภาษาอิตาเลียนว่าอะไรนะ
Tè caldo.
ก็คือชาร้อนนะคะ tè caldo กับอะไรเอ่ย
Brioche.
คือ brioche เดี๋ยวดูที่หน้าตา brioche เป็นยังไงนะคะ เอาก่อน นี่ <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้ออกก่อนพอดีไปซื้อมานะคะ นี่นะคะก็คือเป็นอาหารเช้า คือเป็นขนมปังนั่นแหละค่ะขนมปังใส่ไส้ แล้วก็อาจจะเป็นแบบบางคนก็กินเป็นครัวซองนะกับอะไรกับชาร้อนนะคะ Buon appetito
Grazie.
แล้วก็ควาเล่
Uguale, queste due qua.
เดี๋ยวกินไปคุยไปเนาะ โอเค อร่อยเนาะ
Mm.
ชาร้อนก็ง่ายๆค่ะก็ชงจาก น้ำร้อนนี่แหละแล้วก็ใส่ ซองชาลงไป นะ รอ5 นาทีก็ ดื่มได้
Grazie.
อาหารเช้าก็ง่ายๆนะคะสบายๆ <laughs> ร้อนนะ
อร่อย
โอเค ก็จะเห็นว่า แตกต่างจากของไทยนิดนึงนะ ก็คือว่า เขาจะกินเป็นขนมปังนะคะขนมปังใส่ไส้หวานๆอะไรเงี้ยวานิลาหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็กินกับชาร้อนนะ สำหรับบางคนเนาะ qualcuno mangia anche กับเบ anche caffè เลยเหรอ
Beve caffè, beve caffè latte, cappuccino, dipende quello che piace.
บางคนก็ดื่มกับ กาแฟนะคะดื่มกาแฟดื่มนมถ้าเป็นเด็กน้อยก็ดื่มนมหรือว่าเป็นกาแฟคาปูชิโน่นะแล้วแต่ความชอบของใครของมัน แต่ บ้านก้อยนะ <laughs> ก็ดื่มกับชานะคะดื่มชา และสำหรับชานะคะที่นี่ก็มีหลายแบบด้วยกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชาดำนะคะ ชาเขียวที่เป็นชาร้อนนะ ชาดำชาเขียว ชามะนาว ชา
Verde.
ชา verde ชาร้อน ชาดำ
Tè caldo e tè nero.
ชาร้อน ชาดำ ชาเขียว
Tè verde.
แล้วก็ชา
มะนาว limone.
ชามะนาว ชาน้ำขิง
Zenzero, tè allo zenzero.
ชาผลไม้รวม
Tè frutti di bosco.
เนี่ยค่ะ ตอนเช้าก็จะเป็นชาประมาณนี้ค่ะชามีหลายแบบ แล้วแต่ใครจะเลือกนะ ถ้าอยากให้แบบตื่นๆเลย ตื่นตัวเลยไปทำงานอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบชาดำนะ <laughs> ชาก็หาซื้อได้ง่ายๆค่ะในห้างสรรพสินค้านี่แหละเป็นซองชงชาหรืออาจจะเป็นแบบ บางทีถ้าเราไปที่ตามบาร์หรือว่าตามร้านกาแฟตอนเช้าเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นแบบเป็นผงชาที่มีเครื่องกรองชาเงี้ยค่ะเป็นแก้วมานะคะ เป็นแบบเนี้ยมา แล้วก็มีเครื่องกรองชาอีกแบบหนึ่งแล้วก็ดื่มกันเลยนะคะ ส่วนใหญ่คนที่เป็นวัยทำงานนะคะ เขาก็จะบางคนเนี่ย ตื่นเช้ามาเนาะ ขับรถไม่ได้เตรียมอาหารเช้าไว้ที่บ้านอะไรเงี้ย ก็ไป อาหารเช้าก็ไป ใช้บริการร้านกาแฟนะคะ ก็จะเป็น กาแฟกับเนี่ยค่ะ ขนมปังแล้วก็เสร็จแหละไปทำงาน <laughs> เนี่ยค่ะ ก็เป็นเนาะ colazione italian
Sì, colazione.
ก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดในเรื่องของ มื้อกลางวันบ้าง มื้อกลางวันเนี่ยเขา กินอะไร แล้วก็เขาดื่มอะไรนะ prossimo
Ah,
clip video เนาะ
ok.
นะ เดี๋ยวจะมาพูดในเรื่องของมื้อกลางวันว่าเขา กินอะไรกันนะเขาดื่มอะไรกัน แล้วเขาดื่มกันตอนกี่โมงอะไรเงี้ยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ <laughs> คลิปนี้ลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Bye bye.